มีลูกค้าขอเข้ามาสี่ประตู งบผ่อนไม่เกินเดือนละ แปดพัน ไม่นี่จัดให้สายซิ่ง เสียงโหดนะฟรีดาวน์ นี่เลย เครื่องสองพันห้าแต่ว่าแปลงหนาเป็น หนึ่งจุดเก้า นะนี่เลย ฝากระโปรงดำประตูดำคันนี้ไปชม ผ่อนเดือนละ แปดพัน ตลอดสัญญา นะ
ซ่อมซ่อม
ฮะ
ซ่อมไหม
ซ่อมเดือนละสามหมื่น ปวดเหี่ยวกูปวดเหี่ยวอีกแล้วกูบอกจะเรียนหลาย เอา รอดหน้าก็รอดหลังก็ค่อนข้างจะบ่คือกัน
ทำไมไอ
เพราะว่าตัวนี้มันสาย burn
อ่า
สาย burn ล้อหน้าไว้แต่งไว้ ล้อหลังก็เป็นสาย burn
อ่า
กูกูได้ยินเสียงแล้วกูเยืองท้องเลย
เป็นยังไง
เสียงมันแสบดากแห้ง เอาโชว์สักหน่อยพวงมาลัยแต่ง แต่ไม่ดังนะ
เพราะ
มันไม่มีแต่เห็นไหมเนี่ย สายแต่ไม่มี อ่ะโชว์สักหน่อยโชว์สักหน่อย โอ้ขโมงเลย นะเดี๋ยวลืมถอยไปก่อน ลืมรีวิอ่าลืมแนะนำตัว เดี๋ยว เอฟ ซี จำไม่ได้ว่า
คุยน้ำไผ่
คุยเรื่องไหนบ้า สวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งทั้งที มันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้องไปทำมาหากินแล้วก็เป็นหนี้เป็นสินกันครับนะเบิ่งเลย
อืม
เบิ่งเลย สวยงาม แบตเตอรี่อยู่หลังคุณเด้อ
ครับผม
นะฝาท้ายคาร์บอน ฝาโปร่งคาร์บอนประตูคาร์บอน นะโอ้ล้อ
ผมมักคอยมักล่อมาดีละไอ้
ล้อ มันจีบนมันขึ้นล้นโพดล้นล้นแน่แท้ เอ๊ะล้นลงมาสอกนึงมัน ไอ้ก็เอาเกลือ แค่ว่าสามนิ้วจะก็เอาไปสอก ส่วนมันสอกแกผมบอกเป็นบ้าพุ่นเบื่อไอ้
เพื่อเป็นว่าเจ้าบ่บ่บอกเป็นไห้บนบ่ไอ้
เป็นกิโล เบิ่งหล่อมันล้นออกมาเป็นกิโลเลยครับพี่น้องเอา นะ สวยงาม ประตูนี่ สวยงามนะ
อ่า
แต่เวลาฝนตกคือน้ำซึมเข้าใน
ทำไมอ่ะพี่
<laughs> มันไม่ค่อยอยู่สักเท่าไหร่ เพราะลูกยางไม่ค่อยสนิท แม่ถามรถกูเหมือนกัน
สรรพคุณมันเยอะจังเลยพี่
<laughs> น้ำแม่งชอบเข้า <laughs> แล้วจะเปลี่ยน จะเปลี่ยนเดิมก็แบบไม่เท่ไม่จ้าบนะเออใส่เปียกไปด้วย
ไม่เท่อีก เดี๋ยวเขาจะบอกว่าถอดอะไรขาย
ข้างใน <laughs> อ่าจัดได้ทุกอาชีพครับ นะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงประมงทุกอาชีพฟรีดาวบัตรประชาชนใบเดียวครับนี่พวกนี้
ยังไง
ล้อมันขึ้นขี่กลางหมดแล้ว <laughs> แล้วหน้าก็ลายหนึ่งหลังก็ลายหนึ่ง
อ่า
นะเดี๋ยวเปลี่ยน ล้อแม็กให้ไหม ล้อแม็กพี่น้องสามารถเลือกได้ที่สามเจ็ด อาร์ พี วัน สี่ยี่แปด อาร์ อี สามศูนย์ เลือกมา แต่ว่าไอ้มีไฮไลท์เดียวคือเก่าที่ฟรี
อะไรไอ้
<laughs> ที่สามเจ็ด
ไรอื่นไร
เสียเงิน
เสียเงิน
แต่ว่ามีให้เลือกทุกไล
อ๋อ อ่ะอันบ่เสียเงิน
ที่สามเจ็ดเอาบ่
เอาเอาที่อีเอาที่อี เมียมักเมียมักที่อี
มักเบิร์แลนด์เนี่ยมาเสียเงินเลยบ่
เออเมียมัก
เครื่อง เอากระป๋องกระเป๋าวางให้หนาเลยครับเพราะว่ามันโล่งโจ้ง
โอ้
เอาไว้เก็บของได้
บ่ไหลบ่ไอ้
<laughs> เสียกมัดเอาเสียกมัดผูกไปผูกไม่เอา
โอ้
ผูกไม่เอา อ้าว นะตัวนี้ปีแรกเอาผ่อนเดือนละห้าพันปีที่สองผ่อนเดือนละแปดพันเดิมทีเป็นเครื่องสองพันห้ารถปีสองพันสิบห้าโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น หนึ่งจุดเก้า แต่ว่ามันแปลงหน้าเป็น หนึ่งจุดเก้า เป็นตัวแซดเรียบร้อยแล้วแหละ นะพี่น้องก็เอาไปซิ่งเอาไปจวดเอาไปซ่อม <laughs> เอาไปทำมาหากิน
โอ้ค่อยยังชั่ว
<laughs> เอาทำมาหากินได้เลย นะอ่ะวิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามา ส่งบัตรประชาชนโอ้ดับเครื่องแล้วกูเจ็บคอ
เออ
โอ้ยปวดสว่างเนี่ย
กูละเสบข้อเสบจมูกมด
เสียงมันโหดเท่าไรนึกว่าเรือหางยาว เอาเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ
ฮะ อาชีพอาชีพ
ว่าวิธีการจองหรือเปล่า
เออวิธีการจอง
วิธีการจอง แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นเดี๋ยวอ้ายเดี๋ยวเลี้ยงให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับเดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องแชร์ไปวัยรุ่น